Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ วัดกลางพระอารามหลวง จังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ร่วมพิธี ถวายเทียนพรรษามหามงคล เพื่อแผ่นดิน ปีพุทธศักราช 2565 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาอธิษฐานจิตอนุโมทนา และพระราชทาน ถวายเทียนพรรษามหามงคล เพื่อแผ่นดิน ปีพุทธศักราช 2565 แด่วัดในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยคุณถาปนา รักติปกรณ์ รองราชเลขานุการ ในองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานพิธีถวายเทียนพรรษามหามงคล เพื่อแผ่นดิน ปีพุทธศักราช 2565 แด่พระครูวรธรรมทัต ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวง และมอบเทียนพรรษาพระราชทานให้กับนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อนำไปถวายเป็นพุทธบูชา แก่วัดอีกทั้งสิ้น 7 วัดในเขตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2565 เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นำโดยนายจรุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย พนักงานเทศบาล และประธานชุมชน ลงพื้นที่มอบสิ่งของช่วยเหลือชุมชนสงเปือยกลาง ทั้งนี้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้ทำการซ่อมแซม บ้านนางสายหยุดจุฑาเทพ ปรับปรุงบริเวณโดยรอบของบ้าน และทำความสะอาดสิ่งของภายในบ้านให้ดูสะอาด ถูกสุขลักษณะ เอื้อต่อการดำรงชีวิต ทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ปรับปรุง ดูแลอย่างทั่วถึงเท่าเทียม แก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ ตามนโยบายการขจัดแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ หอศิลป์กาฬสินธุ์ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นำโดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะกรรมการดำเนินงานพิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ จัดกิจกรรม ทุนศิลปะอีสาน ประจำปี 2565 ภายใต้โครงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการขับเคลื่อนการพัฒนาต้นแบบเมืองแห่งการเรียนรู้ Learning City โดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายกลุ่มศิลปิน และเครือข่ายศิลปิน ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ในการสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปกรรม ยกระดับงานศิลปะสร้างสรรค์นำไปสู่การต่อยอด ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดพื้นที่ในการแสดงให้กับเด็กและเยาวชน ประชาชนได้แสดงออกเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่กระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ การท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยได้รับเกียรติจากนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมมอบโล่เชิดชูเกียรติศิลปิน ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และมอบใบประกาศเกียรติคุณ แก่เจ้าของผลงาน ทุนศิลปะอีสานประจำปี 2565 ทั้งสิ้น 52 คนพร้อมกันนี้ได้ร่วมกิจกรรมการประกาศเจตนารมณ์นักการจัดการเรียนรู้เมือง ภายใต้แนวคิดกาฬสินธุ์พัฒนาเมือง กิจกรรมเสวนาในหัวข้อศิลปะงานปั้น โดยอาจารย์เจษฎาคงสมมาตร อาจารย์พรสวรรค์นนทภา อาจารย์ประพัฒน์มณิสา และอาจารย์สุรศักดิ์แสนโหน่งศิลปินผู้เชี่ยวชาญในด้านของงานปั้น ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เยี่ยมชม กิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์ บูธนันทนาการ ด้านศิลปะสร้างสรรค์ สินค้าเศรษฐกิจการสร้างสรรค์ กิจกรรมตลาดสร้างสุข และการแสดงของหนูน้อยทูตวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการอบรมสร้างจิตสำนึกในการใช้รถจักรยานยนต์ให้กับเยาวชน เพื่อเป็นการมุ่งเน้นการปลูกฝัง วางรากฐานโดยจิตสำนึก ควบคู่ไปกับการสร้างความรู้ ความเข้าใจด้านความปลอดภัยทางถนน การมีวินัยให้เยาวชนในชุมชนที่จะแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างตรงจุดและยั่งยืน เมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นำโดยนายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจากนายสุประสิทธิ์ก่อเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ในงานพิธีบวงสรวงสักการะหอเจ้าบ้าน และอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้าร่วมอบรมโครงการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง เพื่อเสริมสร้างความรู้การจัดการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายคือแกนนำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำชุมชนในพื้นที่จำนวน 108 คน เมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อย สำนักปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ แขวงทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ บริษัทสุพัฒน์มอเตอร์ และสำนักงานขนส่งจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกิจกรรมโครงการอบรมสร้างจิตสำนึกการใช้รถจักรยานยนต์ให้กับเยาวชน เพื่อเป็นการมุ่งเน้นการปลูกฝังวางรากฐานด้วยจิตสำนึก ควบคู่ไปกับการสร้างความรู้ความเข้าใจความปลอดภัยทางถนน การมีวินัยให้เยาวชนในชุมชน ที่จะแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุได้อย่างตรงจุดและยั่งยืน เมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2565 บริเวณจุดทางข้ามโรงเรียนอนุกูลนารี นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจองค์กรรัฐวิสาหกิจ ผู้นำท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายเข้าร่วม เพื่อสร้างความตระหนัก และรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการใช้ทางม้าลาย ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ในนามของคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดกิจกรรมทางม้าลายปลอดภัยวินัยดี โดยมีเป้าหมายเพื่อลดการบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน ด้วยการสร้างความตระหนักเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ใช้ถนน ซึ่งเป็นการป้องกันความเสี่ยงของระบบจราจรทั้งหมด โดยมีนายทรงพลใจกิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการทดสอบสมรรถภาพ และทักษะในการปฏิบัติงานของสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน โดยได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทอภิชาติประพิน รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ และนายธนธรศรีนาค หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ รวมเป็นเกียรติในโครงการทดสอบสมรรถภาพและทักษะในการปฏิบัติงานของสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรและพัฒนาองค์กร กระตุ้นบุคลากรให้เกิดการเรียนรู้อยู่เสมอ ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติหน้าที่ และการเตรียมความพร้อมให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาศูนย์อปพลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ทั้งนี้เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล และรับมอบโล่ตำบลต้นแบบส่งเสริมการเกิดและเติบโตคุณภาพอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ประจำปี 2565 พร้อมเป็นเกียรติการส่งมอบการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 10 แห่งให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในงานมหกรรมสุขภาพรวมพลคนเมืองกาฬสินธุ์ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าเยี่ยมชมบูธนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ในการขับเคลื่อนและพัฒนาไปสู่เมืองแห่งการเรียนรู้สู่คนอายุยืนโดยได้รับเกียรติจากนายทรงพลใจกิมผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ อาคารกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาท้องถิ่นในโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมรากฐานหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG ระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมุ่งเน้นการรักษาระดับการจ้างงานของผู้ประกอบการและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศประกอบกับที่รัฐบาลได้กำหนดให้เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวเป็นยุทธศาสตร์ชาติในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจังหวัดกาฬสินธุ์จึงร่วมมือกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และหน่วยงานต่างๆเพื่อพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดมั่งคั่งด้วยเกษตรปลอดภัยท่องเที่ยววิถีใหม่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วมกิจกรรมโครงการกีฬามวลชนและกีฬาพื้นฐานเมืองน้ำดำรันกาฬสินธุ์ฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ 1 โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับประชาชนทุกเพศวัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยได้รับเกียรติจากนางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2565 เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดกาฬสินธุ์นำโดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และประธานชุมชน ลงมอบสิ่งของช่วยเหลือชุมชน ทางนี้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้ซ่อมแซมบ้านนาง บุหลันแดนวง ปรับปรุงบริเวณโดยรอบของบ้านทำความสะอาด สิ่งของภายในบ้านให้ดูสะอาดถูกสุขอนามัย เอื้อต่อการใช้ชีวิตทางเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ปรับปรุงดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม แก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ ตามนโยบายของการขจัดปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเวลา 13:30 น.ของวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดการอบรมฝึกซ้อม ดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ เพื่อให้ผู้บริหาร ข้าราชการพนักงาน และลูกจ้างหน่วยงาน ได้ตระหนักถึงความปลอดภัย และมีประสบการณ์ในการป้องกันระงับอัคคีภัย และอพยพหนีไฟ มีทักษะประสบการณ์ในการป้องกันระงับอัคคีภัย และอพยพหนีไฟได้อย่างปลอดภัย เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งการซักซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2565 เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นำโดยดร.ศิรินันท์หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และประธานชุมชน ลงพื้นที่มอบสิ่งของช่วยเหลือชุมชนกุดยางสามัคคี ชุมชนทุ่งศรีเมืองพัฒนา ชุมชนหนองผักแว่น ลงพื้นที่มอบข้าวสารอาหารแห้ง แก่ผู้ยากไร้ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ทั้งนี้ยังเป็นการออกเยี่ยมบ้านผู้ยากไร้เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือปรับปรุงเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้สูงอายุได้รับการบริการดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2565 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ดร.ศิรินันท์หล่อตระกูลรองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่ายพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัว โดยสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมงานวันเยาวชนจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิด Time for Nature Youth Power Can Do พลังธรรมชาติ พลังเยาวชน เพื่อส่งเสริมบทบาท การมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานในระดับจังหวัด ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กและเยาวชนในท้องถิ่น ตลอดจนการยกย่อง เชิดชูเกียรติเยาวชนที่มีผลงานดีเด่น โดยมีนายปรัชญา อุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในกิจกรรมครั้งนี้
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.